ค่ะนี่นะคะ แอดพี่หนุ่ยนะคะ มาดูวิวนะคะห้วยกะสะนะคะนี่ค่ะ เป็นอ่างเก็บน้ำนะคะ ห้วยกะสะนะคะนี่ค่ะ มีจอกมีแหนเยอะเต็มไปหมดเลยนะคะอ่างที่นี่ก็เป็นอ่างใหญ่ที่สุดเลยนะคะที่บ้านกกตูมของเรานะคะ ค่ะ มีปูมีปลาเยอะเลยนะคะที่นี่ก็ ไม่อดไม่อยากนะคะใครอยากจะกินปลานะคะแต่ก็หายากหน่อยนะคะเพราะว่าน้ำลึกมากเลยนะคะที่นี่นะคะน้ำบ่อน้ำใหญ่มากเลยนะคะ ค่ะ ยัง ค่ะ ค่ะพี่เนตแอดบุญญาภานะคะพี่เนตค่ะห้าห้าห้าพี่หนุ่ยมาดูอ่างเก็บน้ำห้วยกระสะนะคะวันนี้นะคะแม่ถิ่นก็จะพามาดูนะคะนี่ก็เป็นอ่างเก็บน้ำนะคะ ค่ะ ที่นี่ก็จะใหญ่มากเลยนะคะอ่างเก็บน้ำ เป็นอ่างเก็บน้ำที่ใหญ่นะคะ นี่นะคะเราก็จะพามาเล่นน้ำที่นี่ทุกวันนะคะตอน เป็นเด็กนะคะ สมัยเป็นเด็กนะคะเป็นเด็กนะคะ ค่ะคงจะไม่ไปไม่ได้นะคะนี่ค่ะ น้ำก็ยังไม่แรงนะคะเพราะว่า ฝนไม่ตกค่ะฝนไม่ตกน้ำก็เลยไม่แรงนะคะแต่ แต่ก่อนนะคะมา ฝนตกแรงมากเลยนะคะมันก็จะลงไปทะลุลงไปทางนั้นนะคะ ค่ะ ไม่ได้นะคะเพราะว่ามันลื่นนะคะ สมัยเด็กๆนะคะแม่ถิ่นเคยมาเล่นที่นี่นะคะ สมัยที่ไปโรงเรียนนะคะก็มาเล่นก็ วิ่งขึ้นมาสู่ข้างบนนี่ก็ถลายลงไปข้างล่างนะคะกางเกงก็แต่ว่าน้ำเยอะนะคะน้ำเยอะแต่นี่น้ำไม่เยอะ น้ำเยอะก็จะเล่นสนุกสนานมากเลยนะคะแต่นี่น้ำน้อยค่ะน้ำฝนไม่ตกนะคะ ค่ะ ก็จะวิ่งขึ้นมาแล้วก็ไหลลงไปนะคะกางเกงขาดหมดเลยนะคะ แม่ถิ่นเคยมาเล่นนะคะที่นี่ตอนนี้น้ำน้อยนะคะน้ำไม่เยอะค่ะ ก็จะเป็นนะคะ บรรยากาศก็ดีนะคะเพราะว่ามาเล่นที่นี่นะคะน้ำ อ่างน้ำที่นี่ใหญ่มากเลยนะคะเป็น เป็นอ่างเก็บน้ำที่ใหญ่มากที่บ้านกกตูมของเรานะคะ ค่ะ น้ำก็ ไม่เหือดไม่แห้งนะคะทั้งปีนะคะนั่นค่ะเป็นภูนะคะภูกระโล้นที่เราไปหาเห็ดนะคะภูเหล็กไฟแล้วก็ภูผาพางนะคะ เป็นภูสลับซับซ้อนแบบนี้แหละค่ะ สวยงามมากเลยนะคะ ค่ะทาง เส้นนี้ก็จะออกไปจุดบ้านกกอกนะคะไปที่นี่ก็จะไปถึงบ้านกกอกนะคะ เห็นไหมคะ เป็นอ่างน้ำที่ใหญ่มากเลยนะคะ มาเล่นกันทุกวันนะคะ พ่อแม่ก็ดุด่าก็ไม่ฟังนะคะ เพราะว่าตอนเราเป็นเด็กนะคะ มันสนุกมากเลยนะคะ มาเล่นนะคะ กางเกงนะคะ มีเท่าไหร่ก็ไม่พอนะคะ ขาดหมดเลยก็จะเอาที่นี่นะคะ เอาจอกเอาแหนที่นี่นะคะ มาลองนะคะ ลอง ลองแล้วก็เอา แล้วก็เอาไหลลงไปนะคะ แต่ก็ขาดอยู่ดีนะคะ เพราะว่ามันเป็นซีเมนต์นะคะ ที่หยาบมากเลยนะคะนี่ค่ะ ไหลถลายลงไปนะคะ สู่ข้างล่างแล้วก็วิ่งขึ้นมา <laughs> วิ่งขึ้นมานะคะ เพราะว่าเหมือนจะเป็นการ เป็นการที่แข่งกันนะคะ เพราะว่าเด็กๆนะคะ เขาก็จะพามาหาปลาที่นี่นะคะ ตอนค่ำกลางคืนก็เอาผ้าแย้งนะคะ มาแก่ค่ะ ที่หน้าผายน้ำล้นนี่แหละค่ะ ก็มีเยอะนะคะ กุ้งปลานะคะค่ะเห็นไหมคะนี่ค่ะ บรรยากาศนะคะ ดีมากเลยนะคะ เป็นแหล่งน้ำที่ใหญ่มากเลยนะคะ ที่นี่นะคะ อ่างเก็บน้ำห้วยกระสะนะคะ เราก็ใช้ทั้งปีนะคะ ค่ะ ขอบคุณนะคะ ข้างบนนะคะ ก็จะเป็นภูตากมองนะคะ เขาลูกนี้ภูตากมองค่ะ สมัยก่อนนะคะ สมัยที่มีคอมมิวนิสต์นะคะ เยอะนะคะ ก็มีค่ายทหารนะคะ อยู่บนหลังภูตากมองแห่งนี้นะคะ มีค่ายทหารก็มาอยู่นะคะ ค่ะ ก็จะเดินขึ้นไปนะคะ เดินขึ้นไปเดินลงมานะคะ สมัยสาวๆนะคะ แม่ถินเป็นเด็กน้อยอยู่ก็เห็นเขาเอากระจกอะไรมาส่องดูสาวๆนะคะค่ะ ก็มีการทำแบบนั้นนะคะ แต่แม่ถินยังเด็กอยู่นะคะ แต่มาฝั่งนี้นะคะ ก็จะเป็นภูกะโล้นนะคะ ภูกะโล้นนะคะ ภูเหล็กไฟนะคะ ต่อๆกันไปก็ภูผาพางนะคะ ค่ะ ก็จะลงไปจุดทางบ้านทาง แล้วก็เดินลงไปข้ามเขาลูกนี้นะคะ ไปก็จะถึงนาแกนะคะ ไปอำเภอนาแก เราก็จะเดินลงไปนะคะ สมัยก่อนนะคะ พ่อแม่นะคะ ค่ะ ข้าวยากหมากแพงก็เลยเดินลงไปขอข้าวฝั่งทางโน้นนะคะ ไม่มากินนะคะ เพราะว่าบ้านเราก็อดอดอยากอยากนะคะ สมัยก่อนนะคะ ค่ะ แต่สมัยนี้ก็สบายหน่อยนะคะ ทางรถลาก็มาถึงแล้วนะคะ การคมนาคมก็ดีแล้วค่ะ เห็นไหมคะ ภูกระโล้น ภูเหล็กไฟ แล้วก็ภูผาพานะคะ ติดสลับซับซ้อนนะคะ ภูเขานะคะ ค่ะ ฝั่งทางด้านนี้ก็จะไปถนนเส้นนี้นะคะ ไปจุดบ้านคุณกินะคะ ขึ้นไปทางนี้ก็จะไปบ้านคุณกิ แล้วก็ออกไปทางบ้านกกอกเลยนะคะ นี่ค่ะ ไปได้นะคะ ค่ะ ไปแล้วนะคะ พามาดูอ่างเก็บน้ำห้วยกระสะนะคะ แม่ถิ่นก็เคยมาแล้วครั้งหนึ่งนะคะ เขียวขจีมากเลยนะคะ อย่างยากนะ ถ้าฝนตกน้ำเยอะนะคะ แถวนี้จะ เดินไม่ได้เลยนะคะ เพราะว่ามันจะแรงมากเลยนะคะ แต่นี่ฝนไม่ตกน้ำก็น้อยนะคะ เท่านี้ค่ะ มันก็จะล้นอยู่ แต่ไม่แรงนะคะ เด็กๆก็เล่นไม่สนุกนะคะ ถ้าเท่านี้น้ำไม่ไม่เยอะค่ะ น้ำไม่เยอะก็เล่นไม่สนุกนะคะ โอ้ตอนเป็นสมัยเป็นเด็กนะคะ วิ่งเล่นวิ่งขึ้นมาแล้วก็ นั่งก็ไถลลงไปนะคะ ก็ สนุกสนานมากเลยนะคะ ค่ะพอกลับไปถึงบ้านโอ้กางเกงนะคะ ขาดหมดเลย ค่ะไม่มีที่จะใส่นะคะ เพราะว่าสมัยก่อน มันก็ ไม่มีเท่าสมัยนี้นะคะ เยอะค่ะ ตอนนี้มีเยอะแล้วนะคะ เสื้อผ้าอาภรณ์แต่สมัยนั้นนะคะ ไม่มีนะคะ ถ้าตัวเปียกก็ไม่ได้ใส่นะคะ แต่สมัยนี้เยอะมากเลยแล้วนะคะ เพราะว่า มันก็ดีขึ้นไปเรื่อยๆนะคะ มีถนนหนทางนะคะ ค่ะ เป็นโครงการชลประทานนะคะ มาทำให้นะคะ ฝายตรงนี้นะคะ ดีมากๆเลยนะคะตอนนี้ ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบลงเพียงแค่นี้ก่อนนะคะ เข้ามาดูนะคะ เข้ามาติดตามดูคลิปย้อนหลังให้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ